โลกปัจจุบันเป็นโลกยุค BANI World นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราเรียกว่าเป็นยุค VUCA World ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์ของโควิด รูปแบบการเรียนรู้ก็จะเปลี่ยนไปแต่ปัจจุบันนี้เราไม่พูดถึง VUCA World นะครับเข้าสู่ยุค BANI World ก็คือยุคที่ ผันผวน ไม่สามารถคาดการณ์ได้ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์พยากรณ์เหตุการณ์ใดๆได้เลยนั่นหมายความว่าการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าเป็นทฤษฎีเชิงบริหารก็คือบริหารตามสถานการณ์ เราเคยมีการพูดถึง Hybrid Learning การเรียนรู้แบบผสมผสานเรียนในห้องเรียนบ้างเรียนในแบบออนไลน์บ้างแล้วก็ปัจจุบันนี้สำหรับมุมมองผมคือการเรียนรู้ไม่มีขอบเขต
แล้วแต่ว่าเด็กคนนั้นจะเลือกเรียนรู้อะไร เลือกที่จะรับอะไร ซึ่งตอนนี้หนูเองก็ อยากที่จะทดลองหรือว่า รับรู้ทุกอย่างที่มีอยู่ณตอนนี้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี ซึ่งหนูคิดว่าในอนาคตก็คงมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นมุมมองของตัวเด็กเองเลยนะครับในเรื่องของการเรียนรู้ ขอฟังจากน้องส้มโอครับเรื่องของการเรียนรู้มองยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับหนูนะคะการเรียนสำหรับหนูก็คือ จริงๆคือตอนนี้หนูเรียนสายวิทย์คณิตเนาะมันก็หนักอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราเรียนสายวิทย์คณิตมันจะมีความเคร่งเครียดในตัวของมันเองก็อยากให้มีกิจกรรมนอกห้องเรียนอย่างแบบว่า ที่หนูล่าสุดที่หนูไปทำก็คือการไปดูดาวนอกสถานที่ก็จะได้เรียนรู้ซึ่งหนูไม่อยากให้มีแค่วิชานี้ที่ไปอยากให้มีหลากหลายวิชาอยากให้มีงบประมาณเพิ่มเข้ามาแบบ เคมีอาจจะจัดด้วย หรือถ้าสมมุติว่าไม่มีงบหนูอยากให้ทางโรงเรียนสนับสนุนด้านนี้ อย่างคณิตศาสตร์สมมุติว่าเราเรียนพีทาโกรัสเราก็อยากให้ครู แบบสอน สมุดหนังสือให้เรามาวัดอย่างเงี้ยเองเลยให้เราแบบได้ทำจริงๆเพื่อให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้เราแบบเก็ตว่าอันเนี้ยทำอย่างนี้นะเอามาทำอย่างนี้ได้นะเพื่อให้เรารู้ว่าเราเรียนไปเพื่อ
Innovation นะคะหรือว่าสื่อและนวัตกรรมนะคะเราจะเน้นไปในทางนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้นะคะที่ เรียนรู้ตามสภาพจริงนะคะหรือว่า จะสอดคล้องกับนโยบายในเรื่องของ Active Learning ด้วยนะคะ
ท่านก็มองว่า เรียนรู้ตามสภาพจริง
โอกาสเปิดกว้างมากนะคะตั้งแต่ระดับนโยบาย ประถมสู่ม.1 นะคะ แล้วก็ คนเล็กด้วย ก็คิดว่าการศึกษาเปิดกว้างมากในการเรียนรู้ แล้วก็เห็นผลสำหรับตัวเด็กที่เขาเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะ
เราให้ความสำคัญกับตัวผู้เรียน เพราะว่า ตัวเด็กนักเรียนของเราเองเนี่ยมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ด้วยปัญหาความสำคัญเรื่องภาษาก็สำคัญ ในการสื่อสารกับตัวนักเรียนเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าการจัดการศึกษาให้กับเด็กกลุ่มนี้ต้องอยู่ที่ความสนใจของตัวนักเรียนด้วยครับ
ปัจจุบันเราจะรู้จักนโยบายเรียนดีมีความสุขเนาะศึกษาอยู่ในโซนของนโยบายเราพูดถึงเรื่องนโยบายก่อนนะคะนโยบายเรียนดีมีความสุขและที่สำคัญก็คือในมิติของเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ใช่ไหมคะสถานศึกษาก็ต้องจับมิตินั้นในเรื่องของการให้น้องๆได้เปิดโอกาสเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาไม่เพียงแต่นโยบายในนี้ที่เป็นนโยบายในส่วนของ การศึกษา ที่เป็นในระบบนะคะแต่ว่าในส่วนของกฎหมายที่กำหนดเอาไว้เนี่ยมันจะมีการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในทุกมิติที่หลากหลายแล้วก็ให้โอกาสทุกคนนะคะได้เข้าถึงโดยเฉพาะในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพูดถึงเรื่องของโอกาสทางการศึกษาไว้อย่างชัดเจนและทุกคนต้องมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมทีนี้ในเรื่องของมิติในเรื่องของโอกาสที่หลากหลายนะคะแล้วก็ในส่วนของ ทุกมิติที่มีส่วนของการ ที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เด็กและเยาว
มองอย่างไรกับเรื่องของการนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์พลเมืองมาสู่การปฏิบัติและมันมีความสำคัญอย่างไร
ค่ะเรื่องนี้มันมีความสำคัญมากเพราะว่ามันจะ เป้าหมายอ่ะไม่ใช่เพื่อจะโอ้โหอันนั้นมันสูงสุดแหละว่าเป็น active citizen นะคะนั่นปลายทางมากแต่ว่าระหว่างทางที่มันเกิดขึ้นก็คือ ทักษะการเรียนรู้ทักษะการคิดเชิงระบบทักษะการบริหารจัดการทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะผ่านการลงมือทำโดยใช่เลยอย่างที่ผอ.บอกคือใช้พื้นที่เป็นฐานแล้วเราไม่ได้ตีกรอบว่าสิ่งแวดล้อมนั้นคือแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะเราทำงานเรื่องแม่น้ำโขงก็จริงแต่เรามองเป็น area base คือลุ่มน้ำนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเด็กอะได้หมดสิ่งที่เราจะบอกเด็กเสมอก็คือว่าอะไรก็ได้ลูกสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่หนูอยากทำสิ่งแวดล้อมไม่ได้หมายถึง
ทิ้งท้ายประเด็นของการศึกษาเราเชิญครับ
ค่ะในเรื่องของการ เรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเรียนนะคะก็คือในเรื่องของตามที่ถ้าเราเป็นครูเราก็จะจัดการเรียนรู้ในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง8ประการนะคะการเรียนรู้นอกห้องเรียนก็จะตอบสนองในเรื่องนี้เป็นอย่างดีค่ะขอบคุณ
มีความสำคัญกับการพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ผู้เรียนด้วย สองเสียงจาก ผู้รับบริการ จากนักเรียน ทั้งสองคนหนูมีมุมมองหรืออยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับการศึกษา
สำหรับหนูอ่ะมันค่อนข้างที่จะ สำคัญกับหนูมากๆเพราะว่าการเรียนในห้องเรียนเรื่องทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ย พอเราเรียนแล้วก็เอ๊ะเราไปใช้อะไรได้
อ่า
ไม่รู้แต่ถ้าเราได้เนี่ยศึกษานอกห้องเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงๆเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันทำได้เราเอามาประยุกต์ใช้กับมันได้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ อยู่ขึ้นอยู่กับคณะครูแล้วก็ผู้บริหารในโรงเรียนนะคะว่ามีความคิดที่อยากให้เด็กไปในทิศทางไหนหรือว่าอยากให้เด็กได้เรียนรู้อะไรบ้างซึ่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนหนูว่า มันควรที่จะมีภายในระบบโรงเรียนให้มากขึ้น
อย่างความรู้อ่ะสมมติว่าเราอยู่กับริมแม่น้ำโขงเด็กที่ริมแม่น้ำโขงเขารู้หรือเปล่าว่าป่าในแม่น้ำโขงมีอะไรบ้างซึ่งมันก็คือการเรียนนอกห้องเรียน
อืม อืม
การเรียนนอกหลักสูตรค่ะหนูก็อยากให้มีแบบ นโยบายที่ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะหนูไม่ทราบว่า
อ่า
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมเพราะว่าหนูขึ้นมาสพมคือการ
อืม
นโยบายนี้มันไม่ขึ้นอยู่กับหนูอ่ะคือพอขึ้นมัธยมมาไม่มีเลยซึ่งตอนประถมอ่ะมันยังมีอยู่
อ่า อ่า
ซึ่งนโยบายเนี้ยมันทำให้หนูแบบช่วงเด็กเนาะมันทำให้เราเรียนรู้เราได้ทำจริงๆ
อืม
ซึ่งก็อยากให้มีต่อในถ้าสมมติว่าเป็นไปได้สพมก็อยากจะให้แบบมันเข้ามาหรือว่าแทรกแซงมาสักนิดนึงค่ะ
อันนี้ต้องฝากผู้แทนของอยู่อาจจะลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อาจจะหายไปพร้อมกับเจ้าของความคิดใช่ไหมครับอันนี้คือวัฏจักรของการเมืองและการศึกษาไทยที่มันยึดโยงกันอยู่ที่เชื่อมโยงกันอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เชื่อว่า หลักที่แน่นที่สุดก็คือพื้นที่เป็นฐาน นะครับหลักที่แน่นที่สุดก็คือพื้นที่เป็นฐาน อยากให้มีก็จัดครับ ไม่เหมาะก็ยกเลิกครับมองเรื่องของการจัดการศึกษาใช้พื้นที่เป็นฐานและเป็นหลักในการมอง หลักของความยืดหยุ่นนะครับที่จะเกิดขึ้นคำว่ายืดหยุ่นในที่นี้ไม่ใช่หย่อนยานหรือปล่อยปละละเลยแต่ให้สอดคล้องกับสภาพและวิถีที่มันเป็นจริง นะครับ ครับ ประเด็นนี้ก็ได้ความคิดเห็นได้มุมมองจากทั้งระดับผู้บริหารที่ดูแลเรื่องของนโยบายและจากตัวนักเรียนคือผู้รับนโยบายโดยตรงนะครับคำว่านอกห้องเรียนในที่นี้ เราอาจจะนิยามหมายถึงตัวกรอบหลักสูตรเนื้อหาเดิมๆที่ คนเชียงของอาจจะไม่เหมาะกับเนื้อหาตรงนี้ คนภาคใต้อาจจะไม่เหมาะเนื้อหากับประเด็นนี้ตัวชี้วัดนี้ ดังนั้นจึงเลยเกิดประเด็นเรื่องของการเรียนนอกห้องเรียนที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริงในวงเสวนาของเราวันนี้ ขออนุญาต ฟังเสียงจากน้องๆเรื่องของการเรียนนอกห้องเรียนกับการเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เรามีความคิดเห็นอย่างไร
นานๆทีได้จัดกิจกรรมนอกห้องเรียน ซึ่งกิจกรรมนอกห้องเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางโครงการเองเป็นคนเชิญเรามาเป็นคนพาเราทำนั่นทำนี่ ซึ่ง ในเชิงลึกหนูก็ไม่ได้ยุ่งเพราะว่าหนูคือนักเรียนตัวเล็กๆคนหนึ่งในโรงเรียนเนี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าภายในเขาจัดการยังไงเนาะแต่ว่าหนูคิดว่าการศึกษานอกห้องเรียนเนี่ยโรงเรียนสามารถจัดการให้ได้ถ้ามีการจัดสรรงบประมาณหรือว่ามีการวางแผนไว้ตั้งแต่แรก ค่ะหนูคิดประมาณนี้
ยอดเยี่ยมเลยครับฟังจากน้องส้มโอในมุมมองเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะการเรียนนอกห้องเรียนก็เหมือนกับการเรียนออกจากเนื้อหาของเรา
หรือเป็นศูนย์การเรียนทุกคนได้รับจัดสรรงบประมาณจากรัฐทั้งหมดนะคะไม่ใช่ว่าพอฉันมาทำบ้านเรียนแล้วฉันต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายคนเดียวไม่ใช่เพราะรัฐบอกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีศักยภาพและคุณมีความเต็มใจมีความพร้อมที่อยากจะจัดการเรียนการสอนให้กับลูกของคุณคุณ มาขออนุญาตสิแล้วรัฐสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้รัฐไม่เห็นดังนั้นเขามาเทอมละ2 ครั้งใช่ไหมคะ มาประเมินเทอมละครั้งแต่อย่างน้อยนะขณะนี้นะคะก็คือว่า บ้านเรียนที่ ระดับถ้าน้องอยู่ในระดับประถมนะคะน้องก็จะไปขอจดจากสำนักงานเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบถ้าน้องอยู่ในระดับมัธยมนะคะ
ครับผม ในความเห็นส่วนตัวนะครับผมมองว่าในปัจจุบันนะความเข้าใจการรับรู้ในเรื่องของการศึกษานอกห้องเรียน ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับดีขึ้นกว่าเดิมมากในหลายมิติมีตัวชี้วัดหลายตัวที่บ่งบอกถึงวิธีคิดหรือแนวคิดมโนทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างเช่นในระดับนโยบายก็เหมือนที่ท่านรัฐมนตรีได้กำหนด anywhere anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับแล้วก็มีตัวบ่งชี้หลายตัวที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่นกฎหมายพรบการศึกษานอกระบบก็เปลี่ยนเป็นพรบส่งเสริมการเรียนรู้ นะครับหรือแม้กระทั่ง
ว่ามองอย่างไรกับเรื่องของการเรียนนอกห้องเรียน กับการเชื่อมโยงกับชีวิตจริงน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนจากการทำจริงๆเชิญครับ
หลังจากที่เราได้ส่งหลักสูตรให้ทางเขตทางจังหวัดพิจารณาให้เนี่ยในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเราเองซึ่งเป็นบ้านเรียนแล้วก็ อาจจะถูกเข้าใจว่าเด็กบ้านเรียนก็เรียนอยู่ที่บ้านนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเรียนตามวิถีชีวิตของครอบครัวที่สอดคล้องอย่างบ้านตัวเองเนี่ยคือจริงๆเป็นคนกรุงเทพมาทำงานเชียงรายนั้นโดยวิถีชีวิตในช่วงแรกที่ยื่นกับเขตเนี่ยก็คือเราไม่สามารถอยู่ในโรงเรียนได้ต่อเนื่องบางทีเราต้องไปเพื่อที่
ครับ ครับ ครับ
ทานอะไรต่างๆนานาเข้าไปจัดการเรียนการสอนอยู่ภายในศูนย์การเรียนก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่ง
เพราะในการสร้างให้เด็กและเยาวชนสำหรับแต่ละบ้านไม่ได้ดูว่าน้องต้องเรียนเก่งไม่ได้ดูอย่างนั้นแต่น้องต้องเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเป็น พลเมืองของประเทศชาตินะคะที่รับผิดชอบต่อสังคมห่วงแม้กระทั่งในเรื่องของ การใช้ชีวิตร่วมกับสังคมบุคคลภายนอกห่วงเขาห่วงนะคะเขาจึงต้องมีเกณฑ์มีกฎกติกาลักษณะอย่างนั้นที่จะดูไปในเรื่องของตัวคุณภาพของน้องเองด้วยว่าสุขภาพจิตเป็นอย่างไรเรียนแล้วอยู่กับบ้านสุขภาพกายเป็นอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะมันก็เลยจึงต้องมี ในเรื่องของ check and balance นะคะที่กำหนดเข้ามาในจุดนี้แต่อย่างไรก็ตามสาวมองว่า อย่างที่
ครับว่าในระบบของการจัดการเรียนรู้หรือการ จัดการศึกษาของโรงเรียนที่เป็นสถานศึกษาในระบบการศึกษาในระบบเนี่ยมองเรื่องของการเรียนนอกห้องเรียนเชื่อมโยงกับสถานการณ์จริงอย่างไรและมีกระบวนการหรือมีแนวคิดอย่างไรความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นตรงนี้เชิญครับ
เพราะว่าการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติเนี่ย มันเป็นการศึกษาที่ต้องศึกษาจริง นะครับเรียนรู้จริงไม่ได้อยู่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยมแคบๆนะครับเพราะนั้น มันถึงสำคัญมากว่าถ้าวันหนึ่ง กระบวนการการเรียนรู้เชิงวิทยาศาสตร์พลเมืองมันมุ่งเข้าไปสู่หลักสูตรของรัฐบาลนะครับได้รับการส่งเสริมแล้วผมคิดว่าเด็กบ้านเราก็จะถูกพัฒนา ให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่อยู่กับโลกใบนี้ได้นะครับ
ในโครงการเรียนมาตรฐานสากล โครงงาน วิทยาศาสตร์ที่นำไปสู่การบริการ สาธารณประโยชน์นำไปสู่การพัฒนาชุมชนทีนี้มันหายไปตามนโยบายเหมือนที่หมอพิเศษว่า
ครับ มันหายไปตามคนครับ
ครับแต่คนไปก็ไปผมก็ยังว่าโครงการนี้ดีมากแต่ไปคาสดาสกูลนะครับเพราะเป้าหมายคือต้องเป็นพลโลก
นโยบายหายไปตามคนครับ ครับ
เป็น World Citizen คือเป้าหมายสุดท้ายเลยครับ
แต่ท่านก็ยังมองว่ามีความสำคัญ ควรจะต้องทำเพราะเคยทำมาก่อนแล้วในระหว่างนี้มันหายไปพร้อมกับคนที่กำหนดนโยบายมานะครับเหมือนที่ผมย้ำเมื่อกี้คือการศึกษาไทยยังเชื่อมโยงและร้อยลัดโดยตรงกับการเมืองนโยบาย ครับ มีประเด็น อะไรสักเล็กน้อยนะครับสัก2 นาที ในประเด็นเสวนาวันนี้ว่าการเรียนรู้ ธรรมชาติในโลกกว้างหรือ Outdoor School Learning เนี่ย มันมีความจำเป็นและสำคัญอย่างไรในมุมมองหรือในวิธีการปฏิบัตินะครับหรือท่านจะฝากอะไรก็ตามเกี่ยวกับมิติของการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบหรือการศึกษาในมิติใหม่ๆนะครับ ก็คงจะขออนุญาตทิ้งท้ายในประเด็นตรงนี้ก่อนที่จะเข้าสู่การซักถามกันการแลกเปลี่ยนกันเชิญที่ทางไล่ส้มก่อนนะครับเชิญไล่ส้มครับ
คือ เราเห็นถึงความยั่งยืนของตัว วิทยาศาสตร์พลเมือง อย่างที่ท่านผอ.บอกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคนที่ไม่ได้ทำเรื่องนี้ไม่อยู่
การเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะกับการเชื่อมโยงสถานการณ์จริงนะถ้าพูดแล้วเนี่ย เราต้องมองว่า ภาครัฐนะคะ ให้บริการขั้นพื้นฐานมีการจัดการศึกษานะคะใน ระบบนะคะที่ทุกคนที่เป็นสัญชาติไทยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับการจัดการศึกษาถึงการศึกษา ภาคบังคับ คำว่าภาคบังคับก็คือม.3 หลังจากสิ้นสุดม.3 แล้วจะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็เรียนไปจนถึงพูดง่ายๆก็คือม.6 หรือปวชนั่นเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่รัฐใช้ทรัพยากร ซึ่งก็คือภาษีจาก พวกเราทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะคะมา support เด็กและเยาวชนที่เป็นคนในชาติของเราแต่อย่างไรก็ตามรัฐอย่างเดียวไม่ไหวค่ะในเรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งแล้วนะคะหน้าที่หลักจริงๆเนี่ยเหมือนศึกษาเองเนี่ยศึกษามีลูกมีครอบครัวศึกษาก็ไม่เคยโยนภาระนี้ไปให้กับการศึกษาทั้งหมดแต่ศึกษาแค่ใช้มองว่าระบบพื้นฐานที่ภาครัฐจัดให้เนี่ยมีอะไรแล้วศึกษาจะใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง แต่ในฐานะของความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้
ครับทางท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงของมองยังไงครับเรื่องของวิทยาศาสตร์พลเมืองกับการขับเคลื่อนในระบบ
ภาพที่อยากเห็นนะคะก็ อยากให้ลงสู่นักเรียนโดยแท้จริงค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราจะสังเกตเห็นว่านักเรียนจะชอบกิจกรรมในเรื่องของ active learning มาก เราจะสังเกตได้จากการที่เราพานักเรียนไปทัศนศึกษานะคะนักเรียนจะชอบมากในเรื่องของการออกนอกห้องเรียนเพราะว่าจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ ค้นคว้าจากประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็ประสบการณ์ตรงนะคะและโดยเฉพาะในเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ในสิ่งแวดล้อม ในภูมิลำเนาของตัวเองนี่ก็เป็นเรื่องที่นักเรียนควรจะมีความรู้นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่พื้นฐานนะคะในการดำรงชีวิตในปัจจุบันค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องยากถ้า
ครับ
ผู้บริหารที่เป็นคีย์แมนในระดับจังหวัดนะคะเห็นด้วยเห็นชอบนะคะ ก็ ถ้าเวทีนี้นะคะเปิดสาเองก็สามารถชงได้ คำว่าชงหมายถึงสร้างเรื่องตั้งเรื่องขึ้นไปที่กลไกกสจ.ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานนะคะแล้วเราก็เอาเรื่องนี้นะคะ ส่งกลับขึ้นมาถ้าเห็นว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนมันก็จะกลายเป็นนโยบายของจังหวัดยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ป้าแม็กของเด็กๆว่า เรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับการศึกษามองยังไงอยากทิ้งประเด็นท้ายไว้ครับเชิญครับ
สั้นๆเลยค่ะถ้าเป็น คนจัดการศึกษาหรือเป็น คุณครูนะคะ ฟังไว้ใจแล้วก็เชื่อใจเด็กค่ะแล้วอย่าลืมประคองเขา แค่นั้นในส่วนของเด็กก็คือให้โอกาสตัวเองมากๆนะลูก แล้วลูกก็จะเกิดการเรียนรู้อะค่ะ
เป็น concept เป็นหลักการเลยนะครับฟังเข้าใจเชื่อใจให้โอกาสกับเด็กนะครับ
เมื่อวานผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับน้องๆนักศึกษาฝึกงานที่โรงเรียน บอกว่าจะไปนั่งเสวนาคุยเรื่องวิทยาศาสตร์พลเมือง
ครับ
อะไรเหรอครับครู แต่พอไปศึกษาจริงๆมันอยู่รอบมันอยู่ใกล้ตัวเรามากครับ มันก็คือ active learning อย่างหนึ่งนั่นเองเพียงแต่ว่าการเก็บข้อมูลการรวบรวมข้อมูลเชิงประจักษ์
อ่า ครับ
การทำให้ เชื่อมโยงกับภาคประชาสังคมเครือข่าย ต่างๆนานาแล้วก็เก็บเป็น หลักฐาน
ครับ
เพราะว่า active learning เนี่ยก็กิจกรรมอย่างหนึ่งของโรงเรียนแต่ว่า วิทยาศาสตร์พลเมืองเนี่ย มันมีผลงานออกมาแล้วคนอยู่ที่ไหนก็เข้ามาดูได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนนี้มันหายไปเนี่ย มันจะยังไงถ้าเกิดว่า
เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
ใช่ครับ
ครับโอเคครับประเด็นทิ้งท้ายครับทางบ้านเรียน
ก็ในฐานะคุณแม่คนหนึ่งค่ะที่ก็รับผิดชอบจากการศึกษาของลูกที่อยากให้เขาเติบโตขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะก็คิดว่าจำเป็นมากนะในเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วก็
ครับ อ่า
ยังยืนยันที่จะเลือกวิถีโฮมสคูลถ้า ลูกเขายังพร้อมยังพร้อมจะเดินนะคนโตก็ยังยืนยันที่จะเลือกคนที่สองนะเขาปีนี้เขาเลือกที่อยากจะเข้าโรงเรียนนะคะเขาก็อยากไปทำกิจกรรมแล้วก็อยากเรียนลูกเสือเขา
ครับ อ่าอ่า
ก็เข้าเลยแต่ว่าคุณแม่ก็ยังรู้สึกว่ามีความจำเป็นที่อยากจะให้เขาเรียนรู้นอกห้องเรียนวันนี้ก็ลาโรงเรียนมาจัดกิจกรรมด้วยค่ะแต่ตรงนี้ก็ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เด็กๆนะคะเติบโตขึ้นอย่างมี
อืม อืม มีระบบกึ่ง homeschool กึ่ง school ควรจะมีนะครับถ้าอย่างนี้นะ ตอบสนองเขาอยากเรียนวิชาไหนก็ไปเรียน ไม่อยากเรียนวิชาไหนก็ไปศึกษาและเรียนรู้นอกห้องเรียน
จริงๆเมื่อกี้ฟังห้วยซ้อใช้เลยค่ะแบบนั้นเลยระบบสอนห้องเรียน
ใช่ครับ ก็ ระบบ 1.5 ครับที่เรียกกันครับ
ใช่ใช่
ครับ ครับครับผ่านมาทางนี้ก่อนนะครับขออนุญาตผ่านมาทางท่านผอ.วรวัฒน์จะทิ้งท้ายช่วงท้ายประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอะไรยังไงบ้างครับเชิญครับ
คือความจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับเพียงแต่ว่า เราจะทำยังไงที่จะสื่อสารให้กับทุกหน่วยงานการศึกษาทุกโรงเรียนเข้าใจตรงกัน เพราะอาจจะมีบางผู้บริหารบางโรงเรียนครูบางแห่งที่อาจจะยึดติดกรอบแนวคิดเดิมๆนะครับไม่เหมือนกับผู้ร่วมเสวนาวันนี้ ซึ่งเปิดมุมมองแล้วแต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนนะปัจจุบันเนี่ย ผู้บริหารหรือครูเนี่ยหลายคนก็เริ่มเข้าใจเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยปัจจัยหลัก
เมื่อวานผมได้มีโอกาสนั่งคุยกับน้องๆนักศึกษาฝึกงานที่โรงเรียน
ครับ
บอกว่าจะไปนั่งเสวนาคุยเรื่องวิทยาศาสตร์พลเมือง
ครับ
อะไรเหรอครับครู
เออ
แต่พอไปศึกษาจริงๆมันอยู่รอบมันอยู่ใกล้ตัวเรามากครับ มันก็คือ active learning อย่างหนึ่งนั่นเองเพียงแต่ว่าการเก็บข้อมูลการรวบรวมข้อมูลเชิงประจักษ์
อ่า ครับ
การทำให้ เชื่อมโยงกับภาคประชาสังคมเครือข่าย ต่างๆนานาแล้วก็เก็บเป็น หลักฐาน
ครับ
เพราะว่า active learning เนี่ยก็กิจกรรมอย่างหนึ่งของโรงเรียนแต่ว่า วิทยาศาสตร์พลเมืองเนี่ย มันมีผลงานออกมาแล้วคนอยู่ที่ไหนก็เข้ามาดูได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ส่วนนี้มันหายไปเนี่ย มันจะยังไงถ้าเกิดว่า
เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
ใช่ครับ
ครับโอเคครับประเด็นทิ้งท้ายครับทางบ้านเรียน
ว่าในฐานะคุณแม่คนหนึ่งนะที่ก็รับผิดชอบจากการศึกษาของลูกที่อยากให้เขาเติบโตขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะก็คิดว่าจำเป็นมากนะในเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนแล้วก็ยังยืนยันที่จะเลือกวิถีโฮมสคูลถ้า
ครับ อ่า
ลูกเขายังพร้อมยังพร้อมจะเดินนะคนโตก็ยังยืนยันที่จะเลือกคนที่สองนะเขาปีนี้เขาเลือกที่อยากจะเข้าโรงเรียนนะคะเขาก็อยากไปทำกิจกรรมแล้วก็อยากเรียนลูกเสือเขา
ครับ อ่าอ่า
ก็เลยแต่ว่าคุณแม่ก็ยังรู้สึกว่ามีความจำเป็นที่อยากจะให้เขาเรียนรู้นอกห้องเรียนวันนี้ก็ลาโรงเรียนมาจัดกิจกรรมด้วยค่ะนะตรงนี้ก็ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เด็กๆนะคะเติบโตขึ้นอย่างมี
อืม อืมมีระบบกึ่ง homeschool กึ่ง school ควรจะมีนะครับถ้าอย่างนี้นะ ตอบสนองเขาอยากเรียนวิชาไหนก็ไปเรียน ไม่อยากเรียนวิชาไหนก็ไปศึกษาและเรียนรู้นอกห้องเรียน
จริงๆเมื่อกี้ฟังห้วยซ้อใช้เลยค่ะแบบนั้นเลยระบบสอนห้องเรียน
ใช่ครับ ก็ ระบบ 1.5 ครับที่เรียกกันครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ครับ ครับผ่านมาทางนี้ก่อนนะครับขออนุญาตผ่านมาทางท่านผอ.วรวัฒน์จะทิ้งท้ายช่วงท้ายประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอะไรยังไงบ้างครับเชิญครับ
คือความจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงจะสื่อสารให้กับทุกหน่วยงานการศึกษาทุกโรงเรียนเข้าใจตรงกัน เพราะอาจจะมีบางผู้บริหารบางโรงเรียนครูบางแห่งที่อาจจะยึดติดกรอบแนวคิดเดิมๆนะครับไม่เหมือนกับผู้ร่วมเสวนาวันนี้ ซึ่งเปิดมุมมองแล้วแต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนนะปัจจุบันเนี่ย ผู้บริหารหรือครูเนี่ยหลายคนก็เริ่มเข้าใจเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยปัจจัยหลัก